สวัสดีค่ะ How is the weather? สภาพอากาศเป็นอย่างไรบ้าง How is the weather? It's sunny. ตอนนี้แดดจ้า It's sunny. It's windy. ตอนนี้ลมแรงนะคะ Windy ลมแรง It's cloudy. ตอนนี้มีเมฆครึ้มนะ Cloudy is cloudy ย่อมาจาก it is นะคะ It's raining. ตอนนี้ฝนตก Sunny, cloudy, windy, raining. ประโยคคำถามสำหรับถามว่าอากาศเป็นอย่างไรบ้าง How is the weather? How apostrophe s ย่อมาจาก how is นะคะ the weather. What's it like out there? อากาศข้างนอกเป็นอย่างไรบ้างนะคะ อย่างเช่นว่าเราอยู่ในบ้าน แต่ว่ามีคนในครอบครัวเราออกไปข้างนอกมากลับมาก็ถามว่า What's it like out there? What's it แทนสภาพอากาศนะคะ Like out there. There ในที่นี้ก็คือที่นั่น ซึ่งเราไม่ทราบว่าที่ไหนแต่เป็นที่นั่น What's it like out there? ถ้าเราคุยกับเพื่อนอยู่นะคะ เราถามเพื่อนว่า What's it like out there? ก็คือตรงที่เพื่อนอยู่อากาศเป็นอย่างไรบ้าง What's the weather forecast? พยากรณ์อากาศว่าอย่างไรบ้าง Is it hot or cold? อากาศร้อนหรือหนาว เวลาที่เราใช้เป็นประโยคคำถามนะคะ ใช้ is ใช้ verb to be มาตั้งเป็นประโยคคำถาม Is it hot or cold? อากาศร้อนหรือหนาว How's the weather going to be tomorrow? เราฟังพยากรณ์อากาศแล้วอากาศวันพรุ่งนี้จะเป็นอย่างไร ใช่ไหมคะ เราก็ถามว่า How's the weather going to be tomorrow? ประโยคนี้ใช้บ่อยนะคะคำถามนี้ What's the weather like? แล้วก็เจอในข้อสอบค่อนข้างบ่อยเมื่อก่อนนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็การออกข้อสอบก็อาจจะเปลี่ยนแปลงไปบ้าง หรือตำราเรียนภาษาอังกฤษนะคะ จะมี What's the weather like? แปลว่าอากาศเป็นอย่างไรบ้าง ก็คือว่าเช่นมีฝนตกแดดออกลมแรง หรือก็มีลมโชยๆ อะไรแบบนี้นะคะ Nice weather, isn't it? ถ้าคุยกันกับเพื่อนนะคะ อากาศดีนะว่าไหม ก็คืออากาศดีสำหรับตัวเพื่อนผู้ที่พูดนะคะ ก็อาจจะเหมือนกับแสดงความคิดเห็นนะคะ Nice weather ซึ่งคำว่าอากาศดีของแต่ละคนก็ไม่ได้มีความคิดเห็นตรงกันเสมอไปนะคะ ถ้าเราแสดงความคิดเห็นว่าเอออากาศดีนะ Nice weather, isn't it? เราใช้ตรงนี้นะคะเป็นคอมมาก่อน การใช้ isn't it แปลว่าว่าไหม ใช่ปะใช่ไหม แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูคำศัพท์ที่อธิบายลักษณะของอากาศนะคะ Hot ร้อนนะคะ Warm อุ่น Cold หนาว Cool เย็นนะคะ คืออากาศแบบเย็นๆ ไม่หนาวเกินกำลังดีนะคะก็จะใช้คำว่า cold แต่ถ้า cold นี่คือหนาวจริงๆนะคะ Sunny แดดนะคะ แล้วก็มีแดด หรือมีแดดกำลังดีก็คือฟ้าโปร่งอะไรแบบนี้นะคะ Rainy ฝนตกนะคะ ก็ระมัดระวังการใช้ยานพาหนะนะคะ Clear ปลอดโปร่งนะคะคำว่า clear คือสภาพอากาศแบบปลอดโปร่งนะ Cloudy เมฆปกคลุมนะคะ ค่อนข้างมีเมฆปกคลุมเยอะก็จะใช้คำว่า cloudy นะคะ cloud ดีอันนี้ก็จะใช้ในเวลาที่เรารู้สึกว่าไม่โปร่งนะคะ มองไปที่ท้องฟ้าแล้วไม่โปร่งก็จะใช้คำว่าเมฆปกคลุมนะคะ ซึ่งค่อนข้างเยอะก็เป็น cloudy dry แห้ง อากาศแห้ง ลักษณะอากาศแห้งนะคะ บางทีก็จะมีลมนะคะ หรือลมแรงนะ dry แห้ง หรือร้อนแล้วก็มีลมนะคะ humid เปียกชื้น ถ้าอากาศร้อนชื้นก็เป็น hot and humid Gusty ลมพัดแรงแบบประเภทที่กระทันหันโดยที่ค่อนข้างที่จะเป็นอันตรายหรือทำสร้างความเสียหายได้นะคะ Gusty ลมพัดแรง กระทันหันอะแบบไม่ทราบเลยว่าอุจะมีลมพัดแบบนี้ตกใจอะไรแบบนี้นะคะ Gusty Windy ลมพัดค่อนข้างแรงแต่ว่าพัดแบบเรื่อยๆนะคะ ไม่ใช่แบบกระทันหัน แล้วก็พัดแบบเรื่อยๆนะคะ ส่วนถ้าเป็น gusty นี่คือกระทันหัน หันไปทีนึงกระทันหันจริงๆค่ะ คือหันไปทีนึงอ้าวลมพัดของปลิวหมดแล้วแบบนี้นะคะ หรือว่าเห็นความเสียหายลักษณะความรุนแรง ถ้าเราจะใช้คำพูดว่า boiling hot ซึ่งเราก็ได้ผ่านสถานการณ์ช่วง boiling boiling hot มาแล้วนะคะ คือร้อนมากๆ แบบร้อนแบบเดือดนะคะ เราใช้คำว่า boiling boiling ที่แปลว่าเราต้มอะค่ะ เราต้มอะไรอุณหภูมิองศาของความร้อนนะคะ boil boil ที่แปลว่าการต้มนะคะ boiling hot อันนี้เป็นคำแบบเปรียบเปรยนะคะ ร้อนมากๆ ในช่วงที่มีพายุฤดูร้อนแบบนั้นนะคะ เราก็จะมี windy แบบนี้ boiling hot breeze ลมพัดเบาๆ เย็นๆ นะคะ ก็คือลมโชยๆ รู้สึกได้อากาศของความผ่อนคลายก็จะเป็นลมพัดเบาๆ เย็นๆ นะคะ เป็น breeze Chilly มีความรู้สึกว่าเย็นเย็นกำลังดีแบบไม่ถึงกับ cold ที่หนาว ประเภทที่ว่าหนาวแบบโอ้โหหนาวจริง ๆ นะคะ เราใช้คำว่า chilly ได้นะคะ chilly chill chilly Drizzling ฝนปรอยๆ คือเวลาออกเสียงตัว Z นะคะ จะเป็นเสียงโคสะเพราะเสียงโคสะนะเสียงโคสะคือลำคอสั่นสะเทือนนะเมื่อลำคอสั่นสะเทือนแล้วเสียง Z จะเป็น z z แบบนี้นะคะ drizzling แปลว่า ฝนปรอยปรอยฝนปรอยปรอยนะคะ ฝนตกปรอยๆแบบไม่มากไม่หนักแบบนี้นะคะ overcast มืดครึ้ม ฟ้ามีสีเทาก็จะเรียกว่า overcast นะคะ ก็คือมืดครึ้มเหมือนกับฝนจะตกละ แบบนี้มองแล้วเออเหมือนฝนจะตก ใช้คำว่า overcast มืดครึ้ม ฟ้าสีค่อนข้างเป็นสีเทาหรือเทาแล้วก็จะเป็นสีดำสีเขียวอะไรแบบนี้ค่ะถ้าสีเทาสีเขียวสีดำซึ่งเราก็ต้องไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมแล้วกัน เพราะว่าในเรื่องของกรมอุตุนิยมวิทยาเขาจะมีคำเฉพาะที่แยกออกไปนะคะในเรื่องของการใช้คำพูดที่เป็น weather สภาพอากาศตามหลักวิชาการจริงๆนะคะส่วนสนทนาทั่วๆไปคำสนทนาทั่วๆไปภาษาอังกฤษนะคะก็ไม่ได้มีอะไรมากนะคะ เช่น Today it is cloudy. I think it's going to be raining. คือตัวฉันเองอะคิดว่านะคะ คือมองแล้วเหมือนกับเห็นฟ้าครึ้มๆนี่ฝนคงจะตกแล้วมั้งอะไรแบบนี้นะคะ It is cloudy. I think it's going to be raining. วันนี้มีเมฆปกคลุม ฉันคิดว่าฝนกำลังจะตกนะคะ Think แปลว่าฉันคิดอะนะ แปลว่าคิด แต่ว่าจริงๆแล้วจะตกหรือเปล่าก็ไม่ทราบ แต่ว่าเราคิดแล้วว่าเนื่องจากว่าเราเห็นว่ามีเมฆปกคลุม เมื่อสักครู่นี้คำว่า cloudy แปลว่าเมฆปกคลุม เห็นไหมคะ เวลาที่เราใช้ภาษาอังกฤษก็คือ it is cloudy เราก็อธิบาย แล้วก็เพิ่มเข้าไปว่า อย่างเช่นวันนี้ today it is cloudy เราก็ใส่เครื่องหมายคอมมามาอีกประโยคย่อยในประโยคนะคะ คือมีการขยายความของประโยคนี้ว่า I think ตัวฉันคิดว่า it's going to be raining นะ เป็นการอธิบายภาษาอังกฤษว่าเราจะสนทนาได้อย่างไร จะต้องเริ่มต้นจากเรื่องอะไร อย่างเช่นว่าเราไม่ทราบว่าจะคุยกันเรื่องอะไรนะ เราก็สามารถที่จะคุยกันเรื่องสภาพอากาศได้ อย่างช่วงที่ว่ามีความร้อนนะคะ ช่วงนั้นมีพายุ แบบนี้เราก็ลองย้อนกลับไปดูเรื่องที่ผ่านๆมาแล้วนะคะ ว่าช่วงนั้นมีความร้อนมีพายุ แล้วเกิดสภาพอากาศอย่างไรนะคะ แบบนี้สำหรับวันนี้นะคะ ก็ขออนุญาตอธิบายในเรื่องของการใช้ภาษาอังกฤษเกี่ยวกับสภาพอากาศเพียงเท่านี้นะคะ ขอให้ทุกท่านนะคะ เดินทางโดยสวัสดิภาพ แล้วก็ตรวจสอบสภาพอากาศก่อนการเดินทางด้วยนะคะ โชคดีทุกท่านค่ะ แล้วค่อยพบกันนะคะ สวัสดีค่ะ